So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you.
สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 321 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 321 วันนี้ก็คือส่องความหล่อความน่ารักของวินเมธวินในงาน TEAMAIS5G Faniverse Party ค่ะ ค่ะ ทุกคนวันนี้น้องวินมีงานของ AIS ร่วมกับเหล่าศิลปินหลาย ๆ ท่านที่เป็นพรีเซนเตอร์ของ AIS นะคะทุกคน วันนี้พี่ชมเลยจะขอเก็บความน่ารักความหล่อของน้องวินมาฝากทุกคนกันสักหน่อยค่ะ แต่ก่อนอื่นพี่ชมต้องขออนุญาตและขอขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนสำหรับรูปสำหรับคลิปที่มาแบ่งปันให้พวกเราได้เห็นความหล่อความน่ารักของน้องวินร่วมกัน ขอขอบคุณจริงๆค่ะ ค่ะ วันนี้ตอนเปิดตัวออกมาน้องวินของเรายังหล่อเลยล่ะค่ะทุกคน น้องมาในชุดสูทที่หล่อมาก แถมเสื้อตัวข้างในยังเป็นลายเสืออีกต่างหาก โอ้ยหล่อเกินต้านจริงๆครับลูก ค่ะวันนี้ศิลปินทุกๆคนเปิดตัวด้วยเพลงแรกก็คือเพลงเธอหมุนรอบฉัน ฉันหมุนรอบเธอนั่นเองค่ะทุกคน แล้วน้องวินก็โผล่มาตรงกลางที่แฟนคลับเขานั่งกันอยู่ คือน้องเดินแจกรอยยิ้มให้กับแฟนคลับไปร้องเพลงไปด้วย คือด้วยชุดสูทที่น้องใส่ทำให้น้องทั้งหล่อทั้งเท่กันเลยทีเดียว แต่พอน้องยิ้มให้แฟนคลับเท่านั้นล่ะค่ะ ความน่ารักความไอ้เต้าของน้องมาทันทีเลยล่ะค่ะคุณขาค่ะ และตอนพูดคุยทักทายแฟนคลับกันบนเวที น้องวินของเราก็ได้ยืนข้างๆกับคู่บิวกินพีพีด้วยนะคะ วันนี้ถึงครอบครัว AIS จะมากันเยอะมากๆ แต่พี่ชมว่ามันก็ต้องมีสักแวบหนึ่งแหละค่ะ ที่น้องวินจะต้องคิดถึงคนพี่ที่เคยยืนอยู่เคียงข้างกันในทุกๆงาน เพราะหันไปทางไหนก็เห็นเขามีคู่กัน หันไปทางโน้นก็เห็นบิวกินพีพี หันมาทางนี้ก็จะเห็นเจเจกับต้าเหนิง เพราะฉะนั้นมันต้องมีบ้างแหละเนาะที่น้องจะคิดถึงคนพี่ว่าไหมคะทุกคน ค่ะ แต่วันนี้ถึงแม้น้องจะมาคนเดียว แต่แฟนคลับก็ไปให้กำลังใจน้องกันเยอะมากๆเลยนะคะ แถมแฟนคลับทีมแม่ก็คือทำหน้าที่อวยน้องได้แบบสุดยอดมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน
สวัสดีครับวินครับ
น้องวิน ฝั่งนี้ฝั่งนี้ของวินฝั่งนี้เยอะ ฝั่งนั้นเยอะไหมฝั่งนั้นเยอะไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้จริงๆป้ายวินนี่อยู่ทั่วโรงสี่แห่งนี้เลยนะครับ อ่ะให้วินทักทายแฟนๆนิดนึง
ครับ ขอบคุณครับ และ ครับดีใจมากๆเลยนะครับ ที่วันนี้มีโอกาสมาได้เจอแฟนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ นานเหมือนกันครับที่ไม่ได้เจอแฟนๆเยอะขนาดนี้ครับ ดีใจและตื่นเต้นมากๆครับ
ค่ะ และอีกเพลงที่ศิลปินทุกคนนำมาร้องให้กับแฟนคลับได้ฟังกันก็คือเพลงกอดได้ไหมของ Your Boy TJ นั่นเองค่ะทุกคน ค่ะ เพลงนี้น้องวินของเรามาในชุดสีเขียวมิ้นท์ที่สดใสมาก คือไม่ว่าน้องจะมาในชุดไหนลุคไหนน้องวินของเราก็เอาอยู่ทุกชุดจริงๆค่ะและในงานนี้พิธีกรเขาจะเรียกศิลปินทุกคนแค่ชื่อเท่านั้นนะคะแต่พอเรียกน้องวินของเราเขาจะมีคำนำหน้าชื่อว่าน้องตลอดเลยล่ะค่ะคือดูออกเลยว่าเขาเอ็นดูน้องเรามากจริงๆค่ะตอนที่ไปยืนพูดคุยกันบนเวทีพิธีกรเขาก็ถามน้องวินว่าวันนี้น้องอยากกอดใครน้องบอกว่าอยากกอดแฟนๆแล้วกันครับโอ้ยปากหวานเหลือเกินนะพ่อเอ๊ะใช่อยากกอดแฟนคลับแน่เหรอลูกมาออกงานใหญ่แบบนี้ไม่ใช่ตื่นเต้นจนอยากจะกอดใครบางคนที่เคยกอดให้กำลังใจกันก่อนขึ้นเวทีหรือเปล่านะ ค่ะและตอนที่พิธีกรเขาถามว่าทีมนี้ทีมอะไรครับและน้องแฮนนาก็บอกว่าเรามันสายแดนค่ะน้องวินก็รีบพูดขึ้นมาทันทีเลยว่า ถามฝั่งนี้ด้วยครับแล้วก็มีแต่คนออกตัวว่าเต้นไม่ค่อยเก่งแล้วพีพีก็แกล้งน้องวินโดยการบอกว่าวินวินชอบเต้นพีรู้แล้วน้องวินก็หันไปหาพีพีทันทีแล้วก็พูดว่าพีพีไอพีพีแล้วพีพีก็รีบพูดทันทีว่าวินพี่ขอโทษ
วินชอบเต้นมากพี่รู้
เออวิน
ใช่ครับ
พีพี
วิน
ไอพีพี
วินพี่ขอโทษ
เอางี้
โอ้ยด้วยความที่สองคนนี้เป็นเพื่อนกันและสนิทกันมากอะเนาะเลยมีแกล้งกันซะน่ารักเชียวค่ะและเพลงต่อไปที่น้องวินของเรานำมาร้องก็คือเพลง You Are the Reason เพลงนี้น้องวินร้องได้เพราะมากคือน้องวินกับเพลงสากลเป็นอะไรที่โคตรดีเลยล่ะค่ะทุกคนด้วยความที่น้องเป็นคนสำเนียงอิงชัดเจนอยู่แล้วด้วยและบวกกับเสียงโทนหวานๆนุ่มๆของน้องและด้วยชุดที่สง่างามที่น้องใส่มันเลยยิ่งทำให้เพลงนี้ทั้งเพราะทั้งละมุนมากขึ้นไปอีกโอ้ยสง่างามเหลือเกินพ่อคุณทูนหัวของอีแม่ คือทุกครั้งที่ได้ฟังน้องร้องเพลงสากล อีแม่รู้สึกเหมือนตัวเองได้ up skill หูทองคำยังไงอย่างนั้นเลยล่ะคะคุณขาตายตายตาย คนอะไรจะร้องเพลงไหนจะแต่งชุดอะไรก็ดูอบอุ่นดูละมุนไปหมดเลยจริงๆ โอ้ยนี่มันพ่อไมโครเวฟบอยที่แท้ true ชัดๆค่ะทุกคน ค่ะและตอนช่วงเล่นเกมบนเวทีร่วมกับแฟนคลับพิธีกรเขาก็ถามน้องวินว่าน้องวินปีนี้อายุเท่าไหร่นะน้องบอกว่า23ครับพิธีกรบอกว่าคือมันจะเป็นอายุที่ลบ20ไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมน้องบอกว่าไม่ได้แก่ขึ้นสักทีเลยแล้วทุกคนต่างก็พากันขำพิธีกรบอกว่าปีหน้า4ขวบลบไป
น้องวินปีนี้อายุเท่าไหร่ฮะ
23ครับ
แฟนๆบอก3ขวบคือมันจะเป็นอายุเราลบ20ไปเรื่อยๆใช่ไหม
โอ้โห ไม่แก่ขึ้นสักทีเลยนะ
ปี ไม่แก่ขึ้นสักที ปีหน้า4ขวบลบไป
โอ้ยคงจะเป็นเพราะความที่เขาเห็นแม่แม่อวยน้องและเอ็นดูน้องเหมือนน้อง3ขวบแหละค่ะทุกคนพิธีกรเขาก็เลยแซวน้องเล่นๆค่ะขนาดก่อนที่พิธีกรจะให้น้องเข้าไปพักพิธีกรยังบอกว่าขอเสียงปรบมือให้กับน้องวิน3ขวบแต่น้องก็ไม่ยอมเป็นเด็กน้อยนะคะทุกคนน้องยังหันมาบอกพิธีกรว่า23ครับ
น้องวิน3ขวบ
23ครับ
ขอบคุณครับวิน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยถึงหนูจะบอกว่าอายุ 23 แต่เวลาหนูยิ้มทีไรมองยังไงยังไงมันก็ดู3ขวบไม่เกินจริงๆค่ะลูกค้าค่ะช่วงท้ายๆงานศิลปินทุกๆคนก็ทั้งร้องเพลงทั้งมีเดินแจกตุ๊กตาน้องอุ่นใจให้กับแฟนคลับกันด้วยนะคะคืออิจฉาแฟนคลับที่ได้ตุ๊กตาจากมือน้องวินมากทั้งได้ตุ๊กตาทั้งได้เห็นความหล่อความน่ารักของน้องแบบใกล้ๆอีกต่างหากแล้วไอ้เต้าของเราก็คือเต้นดุกดิกน่ารักเชียวโอ้ยไอ้เต้าเอ้ยดุกดิกได้ทุกที่จริงๆค่ะตอนที่อยู่บนเวทีแล้วพิธีกรก็ให้ทุกคนพูดขอบคุณแฟนคลับกันแล้วน้องวินก็ทั้งพูดขอบคุณและอ้อนให้แฟนคลับอยู่กับ AIS กันด้วยค่ะทุกคน
ครับก็ดีใจครับแล้วก็ขอบคุณ AIS มากๆนะครับที่จัดงานแบบนี้ขึ้นมานะครับทำให้เราพวกเราทุกคนมีโอกาสได้มาเจอกันแบบนี้ครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่มาร่วมสนุกกันในวันนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมอยู่กับ AIS นะครับ
อยู่แน่นอน ไปไหนไม่รอดแล้วล่ะ
โอ้ยหนูอ้อนขนาดนี้อีแม่จะไปไหนได้ล่ะครับไหนๆอีแม่ก็อยู่ทีม AIS อยู่แล้วลูกชายก็อยู่ที่นี่ทั้งสองคนงั้นแม่ขออยู่ทีมนี้แบบยาวไปยาวไปเลยแล้วกันนะครับค่ะพอฝั่งน้องวินพูดขอบคุณกันไปแล้วมาถึงฝั่งของน้องพีพีกันบ้างน้องพีพีบอกว่าพวกเราเตรียมตัวมาขอบคุณกันแบบเป็นทีมแล้วฝั่งน้องพีพีก็พูดขอบคุณไล่กันไปคนละคำจนครบทุกคนเลยล่ะค่ะพอน้องวินเห็นน้องวินก็มีเอียงตัวมากระซิบบอกน้องพีพีว่าไม่บอกกูด้วยแล้วทั้งคู่ก็พากันขำใหญ่เลยล่ะค่ะทุกคนโอ้ยงานนี้ทำให้เราได้เห็นชัดเจนเลยนะคะว่าน้องวินกับน้องพีพีคือสนิทกันมากจริงๆมีหน้าล่ะถึงเห็นสองคนนี้ไปงานต่างๆด้วยกันอยู่บ่อยๆค่ะแล้ววันนี้ตอนที่น้องวินกำลังจะทำท่าหัวใจกับแฟนคลับแฟนคลับก็ตะโกนเรียกน้องแล้วน้องก็บอกว่าได้ยินได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินได้ยิน
ได้ยินค่ะอันนี้
อ้าว
เอาฝั่งนี้ก่อนนะฝั่งนี้
อ่ะ
ข้างนี้นะข้าง
เอาทีละฝั่งเอาทีละฝั่งนะ
ทุกคนนะพร้อมกันนะ
โอ้ยแค่คำว่าได้ยินได้ยินค่ะของหนูแค่เนี้ยใจอีแม่ก็คือน้วยไปกองอยู่กับพื้นแล้วล่ะลูกคนอะไรทั้งหล่อทั้งน่ารักทั้งสุภาพอ่อนโยนตายตายตายอีฉันละอยากขอ how to การพูดคำว่าค่ะยังไงให้ใจน้วยจากน้องจริงๆคือได้ยินแบบนี้ก็ไม่แปลกใจแล้วล่ะค่ะว่าทำไมน้องถึงเป็นผู้ชายในสเปคของสาวๆค่อนประเทศเพราะแค่คำว่าค่ะของน้องคำเดียวยังทำให้คนฟังใจสั่นได้ขนาดนี้จริงไหมคะทุกคนค่ะและวันนี้ก็มีแฟนคลับแซวน้องเรื่องยิ้มหวานกันด้วยนะคะ
ยิ้มหวาน
ยิ้มหวาน
เออเออ
ยิ้มยังไม่พออีกเหรอครับ
เออ
ตายตายตายน้องยิ้มหวานสมกับที่พี่ชายคนสนิทเขาเขียนลงไปในแคปชั่นจริงๆค่ะคุณค่ะคนอะไรยิ้มทีโลกละลายสุดๆคือแค่ยิ้มหวานยังไม่พอตอนที่น้องพูดว่ายิ้มหวานมันยิ่งทำให้ทุกอย่างดูนุ่มนิ่มอ่อนระทวยไปหมดเลยล่ะค่ะทุกคนโอ้ยคนอะไรมีความนุ่มนวลเบอร์ล้านอยู่ในตัวจริงๆมีหน้าล่ะรูปที่พี่คนนั้นถ่ายให้แต่ละรูปพี่เขาถึงหวงนักหวงหนาก็เพราะน้องยิ้มละลายใจแบบเนี้ยพี่แกก็คงไม่ค่อยอยากให้ใครเห็นสักเท่าไหร่หรอกค่ะทุกคนเพราะถ้าใครเห็นเป็นต้องหลงรักน้องทุกคนเลยจริงๆว่าไหมคะ ค่ะช่วงท้ายๆงานมันมีอยู่ช็อตหนึ่งที่น้องโอมเซเหมือนจะล้มตรงบันได แล้วน้องวินก็รีบคว้าน้องโอมไว้อย่างไวเลยล่ะค่ะทุกคน แถมยังหันมาถามน้องด้วยว่าไหวเปล่า โอ้ยทั้งแสนดีทั้งทำหน้าที่พี่ชายร่วมค่ายให้น้องได้น่ารักมากๆเลยล่ะครับลูกชายแม่ คือเด็กๆในค่ายนี้เขารักและใส่ใจกันจริงๆนะคะ คือเห็นมิตรภาพแบบนี้แล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นไปด้วยเลยเนาะทุกคนเนาะค่ะวันนี้คนน้องมาออกงาน AIS ส่วนคนพี่ก็มีซ้อมร้องเพลง Lost and Found ของตัวเองด้วยนะคะ คือน้องสิงโตได้อัพคลิปนี้ลงที่ Story IG ค่ะทุกคน คือในคลิปน้องไบรท์เหมือนกำลังซ้อมร้องเพลงอยู่ แล้วพี่ชมลองเอาไปตัดต่อใส่กับท่อนฮุกของเพลง Lost and Found ของน้องแล้ว มันตรงเป๊ะๆทุกคำเลยล่ะค่ะ งั้นแสดงว่าคนที่ไปดูคอน LOL คราวนี้จะต้องได้ฟังน้องร้องเพลงนี้แบบสดๆด้วยแน่ๆ ถ้าใครได้ไปคอนฝากถ่ายคลิปตอนที่น้องร้องเพลงนี้มาให้พี่ชมดูบ้างนะคะ ค่ะ พอมาซ้อมร้องเพลงเสร็จน้องก็มีไปออกกำลังกายด้วยการต่อยมวยด้วยนะคะทุกคน โอ้ยมือหนักเท้าหนักใช่เล่นเลยนะคะ ลูกชายฉันเนี่ย เห็นแล้วก็แปลกใจเหมือนกันนะคะ เวลาน้องมาต่อยมวยที่ยิมน้องต่อยแบบใส่เต็มมากๆเลยล่ะค่ะ แต่ตอนต่อยที่เครื่องที่งานเคที่ดอกับเจ้าคนน้องเนี่ย คนพี่ต่อยได้แต้มน้อยกว่าคนน้องได้ยังไงก็ไม่รู้นะคะทุกคน คือเวลาอยู่กับน้องเนี่ยออมมือให้น้องเหรอพ่อ อยากให้น้องชนะน้องจะได้ดีใจอะไรงี้ โอ้ยถ้าเป็นวินไม่ว่าอะไรพี่ก็ยอมให้ได้หมดเลยใช่ไหมครับ ค่ะ งั้นวันนี้พี่ชมก็ขอมารีวิวความหล่อความน่ารักของน้องวินในงาน TEAMAIS5G Faniverse Party ให้ทุกคนได้ฟังกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้ถ้าพวกเขามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมอีก พี่ชมจะแวะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันใหม่ใน EP ต่อไปค่ะ งั้นวันนี้พี่ชมต้องขอตัวก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ